ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในช่วงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเอ็ด ณ กรุสมบัติวัดราชบูรณะ เมื่อกลุ่มโจรลักลอบขุดค้นสมบัติในวัดแห่งนี้ เหล่าโจรใช้เวลานานถึง สาม วัน ในการขุดเอาทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลออกมา โดยเฉพาะพระแสงขรรค์ชัยศรี หนึ่งในเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ซึ่งเป็นของสำคัญที่โดนลักลอบนำออกไป เมื่อทรัพย์สมบัติถูกนำออกจากกุวัด ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอย่างน่าทึ่ง พระแสงขรรค์ชัยศรีส่องแสงแวววับออกมาในช่วงนั้น ท้องฟ้าเริ่มมีบรรยากาศวิปริตแปรปรวน หนึ่งในโจรที่ร่วมขบวนการนี้เกิดความหวาดกลัวอย่างมาก จนถึงขั้นเมาไม้เข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมคืนทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งที่ได้ขโมยมา ผู้ร่วมขบวนการต่างประสบเคราะห์กรรมแตกต่างกันไปบางคนเสียสติถึงขั้นไปยืนรำดาบอยู่กลางตลาด ขณะที่ร้านที่รับซื้อของโจรไว้ก็ต้องปิดกิจการ ปัจจุบันของกลางที่ได้คืนมามีเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น ซึ่งถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เจ้าสามพระยา และเหตุการณ์นี้เชื่อกันว่าเกิดจากการดลบันดาลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองกุสมบัติ ในอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช หรือที่รู้จักกันในนามพระองค์พีระ นักแข่งรถชาวไทยผู้มีชื่อเสียงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ทรงสัมภาษณ์เล่าเรื่องประสบการณ์ของพระองค์เกี่ยวกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระองค์พีระเล่าว่าในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระองค์ได้ทดลองใช้เครื่องมือที่ทันสมัยจากต่างประเทศ ไมดีเทคเตอร์ซึ่งสามารถตรวจจับวัตถุใต้ดินได้ลึกถึง ยี่สิบ เมตร พระองค์ทรงขุดค้นสมบัติภายในโบสถ์ร้างวัดกุดีดาวตามข้อตกลงกับกรมศิลปากร โดยจะมอบสมบัติที่พบร้อยละ เก้าสิบ ให้แก่รัฐ และพระองค์จะได้รับส่วนแบ่งร้อยละสิบ แม้ว่าพระองค์พยายามขุดค้นสมบัติ แต่ก็ไม่พบสิ่งใด บางคนได้แนะนำว่าพระองค์ควรบวงสรวง หรือขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เพราะเชื่อว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ทำให้สมบัตินั้นเคลื่อนที่หนีไปอย่างไรก็ตาม พระองค์พีระไม่ใส่พระทัยในคำเตือนเหล่านั้น และยังคงไม่เชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณ หลังจากขุดค้นเสร็จและเดินทางกลับวังที่ประทับ ในคืนเดียวกันนั้นเอง พระองค์และพระชายาได้ยินเสียงฉึก ฉึก คล้ายเสียงคนขุดดินอยู่ภายนอกวัง เมื่อออกไปดูกลับไม่พบใคร แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ และสามารถย้ายตำแหน่งไปได้ แม้แต่บริเวณเหนือห้องบรรทมของพระองค์จนกระทั่งรุ่งเช้าเมื่อไปตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยใดๆ เหตุการณ์ทั้งสองนี้กลายเป็นตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ยังคงถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง เป็นเรื่องที่ชวนให้เชื่อถึงอำนาจลี้ลับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาทรัพย์สมบัติโบราณ หลังจากเหตุการณ์ที่พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช ทรงได้ยินเสียงขุดดินลึกลับที่วังของพระองค์ เรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อพระองค์พีระทรงเดินทางไปขุดค้นสมบัติอีกครั้งที่วัดกุฎีดาว ซึ่งตั้งอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ในช่วงเวลาโพล้เพล้ขณะขุดพบวัตถุมีค่าอีกชิ้น พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นแล้วเห็นร่างของบุรุษร่างใหญ่ล่ำสัน ผิดธรรมดา สวมชุดนักรบโบราณสีกรมท่า ยืนอยู่ที่พุ่มไม้หน้าโบสถ์ ซึ่งเป็นภาพที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง เนื่องจากบุรุษผู้นั้นไม่มีศีรษะ พระองค์ทรงรำพึงในพระทัยว่า ผีนี่นา แต่ไม่ทรงหวาดกลัว และเดินเข้าไปใกล้เพื่อตรวจดู ปรากฏว่าจุดที่พระองค์เห็นเป็นเพียงไม้ขนาดใหญ่ที่ขึ้นอยู่ในแอ่งน้ำ อย่างไรก็ตาม เมื่อพระองค์ทรงเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง พวกเขายืนยันว่านั่นคือ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และเป็นสัญญาณว่าพระองค์เกือบจะขุดพบสมบัติแล้ว ไม่เพียงแค่พระองค์พีระที่ประสบกับสิ่งลี้ลับเท่านั้น พระสหายชาวต่างชาติที่ร่วมคณะขุดค้นกับพระองค์ก็เห็นร่างผีหัวขาดเช่นเดียวกัน ต่อมาเมื่อพระองค์เล่าเรื่องนี้ให้พระสงฆ์ที่มีอภิญญาฟัง พระสงฆ์ท่านนั้นได้เฉลยว่า ผีหัวขาดที่ปรากฏนั้นเป็นทหารของพระเจ้าอู่ทองชื่อว่า ผาด ผู้มีหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของพระเจ้าอู่ทอง และได้สาปแช่งทุกคนที่มาขุดค้นสมบัติเหล่านั้น เหตุการณ์ดังกล่าวมีความน่าสะพรึงกลัวตามมา เมื่อพระสหายชาวต่างชาติของพระองค์เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัยที่ไม่สมควร ขณะที่พระองค์พีระเองก็ประสบปัญหาในการดำเนินธุรกิจอย่างหนัก หลังจากนั้น พระองค์ทรงยอมรับว่าครั้งหนึ่งพระองค์ไม่เคยเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณ แต่หลังจากประสบเหตุการณ์เหล่านี้ พระองค์ทรงเชื่ออย่างเต็มที่ แม้จะมีตำนานและเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ แต่ทัศนะของนักวิชาการแห่งภาควิชาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง กลับมีความคิดเห็นที่ต่างออกไป นักวิชาการท่านนั้นได้ตั้งข้อสังเกตว่าความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไม่น่าจะมีอยู่จริงในสมัยอยุธยา เพราะในบันทึกพระอัยการเบ็ดเสร็จ ซึ่งรวบรวมรายชื่อผีและความเชื่อของยุคนั้น ไม่ได้มีการกล่าวถึงผีเฝ้าสมบัติ หรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์แต่อย่างใด นอกจากนี้ ความเชื่อนี้ยังขัดแย้งกับหลักการในพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ที่ไม่เชื่อในเรื่องการคงอยู่ของวิญญาณหลังความตาย น่าจะเป็นความเชื่อที่มาจากอินเดีย หรือเกิดขึ้นจากการดัดแปลงในสื่อร่วมสมัย เช่น ละครโทรทัศน์ และนวนิยาย เรื่องราวปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้ถูกนำมาสร้างเป็นสื่อบันเทิงหลายรูปแบบ เช่น ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ โดยเฉพาะละครเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่ออกฉายทางช่องเจ็ดในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเรื่องพิศวาสที่ได้รับความนิยมมากในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยนำเสนอเรื่องราวความลึกลับและอาถรรพ์ของสมบัติโบราณที่ถูกปกปักรักษาโดยวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ